สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลงสามช่วงเวลานะครับนั่นก็คือช่วงที่หนึ่งเวลาแปดนาฬิกาช่วงที่สองเวลาสิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีและช่วงที่สามจะเป็นเวลาสิบแปดนาฬิกานะครับ
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
สำหรับสิ่งอื่นๆมันไม่สำคัญอีกต่อไปสิ่งสำคัญคือพวกเขาสามารถอยู่ด้วยกันได้และสำหรับเรื่องนี้หัวอยู่เฮ้าได้ลงทุนมากเกินไปแล้วทางโอถงถอนหายใจเบาๆพูดขึ้นว่าข้าเป็นห่วงแม่เล็กน้อยสุขภาพของแม่แย่ลงเรื่อยๆและเธอคิดถึงน้องชายของข้ามากเกินไป พ่อตัดสินใจท้าทายเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหก ข้ากลัวเหตุผลส่วนใหญ่มีไว้สำหรับแม่เพราะหากเราสามารถออกจากหลุมดำพร้อมกับอาณาจักรเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหกได้ ก็มีความเป็นไปได้ที่จะกลับไปยังทวีปโต้หลัว และด้วยความหวังนั้นแม่ของข้าอาจจะดีขึ้น หัวอยู่เฮ้าพยักหน้าแน่นอนแม่จะดีขึ้นอย่างแน่นอนเธอใจดีมากพูดถึงเรื่องนี้อู่ถงเมื่อไหร่เราจะมีโรค ทางอู่ถงกอกตามมาที่เขาใบหน้าสวยก็แดงขึ้นเล็กน้อยหัวอยู่เฮ้ากอดเธอแน่นและจูบเธอเบาๆที่หน้าผากภาพการต่อสู้มากมายปรากฏขึ้นในใจของเขา ใช่สำหรับครอบครัวของพวกเขาเพื่อคนรักของพวกเขาเพื่ออาณาจักรพระเจ้าโต้หลัว และสำหรับการกลับไปยังทวีปโต้หลัว พวกเขาไม่สามารถแพ้ในการต่อสู้ของเหล่าทวยเทพได้ ไม่ว่ายังไงพวกเขาจะต้องชนะการต่อสู้ครั้งนี้ แม้ว่าถังซานจะไม่ได้ระดมพลก่อนสงครามแต่แต่ละคนก็เข้าใจประเด็นนี้อย่างลึกซึ้งกลุ่มของเปลวไฟลุกขึ้นกลายเป็นแสงสีแดงและว่าไปในอากาศมีกลิ่นหอมโชยออกมา อร่อยจังสามีมันน่ากินมากร่างหนึ่งตรงไปยังจุดที่แสงสีแดงวาบขึ้น เอาละระวังด้วยมันร้อน หลงเหนียนปิงมองหญิงสาวที่รีบวิ่งมาคว้าบาร์บีคิวอย่างช่วยไม่ได้ เจ้าอายุเท่าไหร่แล้วเจ้ายังทำตัวเหมือนเด็กอยู่เลย เสียงผู้หญิงอีกคนหนึ่งดังขึ้น ร่างหนึ่งปรากฏขึ้นด้านหลังหญิงสาวที่ถือบาร์บีคิวและยื่นจานในมือของเธอ ใบหน้าที่สวยงามของเธอก็แสดงอาการหมดหนทางเล็กน้อย พี่สาวเฟิงหนู เจ้าลองกินได้ มันอร่อยจริงๆ สามีของเราไม่ได้ทำอาหารมานานแล้ว น่าเสียดายวันนี้ ข้าจะลงโทษเขา โดยให้เขาทำอาหารให้เราหนึ่งวัน เฟิงหนูมองไปที่หลงเนียนปิง หลงเนียนปิงมองไปที่เม่าเม่าอย่างเคลิบเคลิ้ม เฟิงหนูเข้ามาด้านข้างของเขาได้จับมือของเขา เธอรู้ใจเขาดีที่สุดและแน่นอนว่า เธอเข้าใจว่าทำไมเขาถึงตัดสินใจทำอาหารให้ทุกคนในวันนี้ หลังจากถูกพัดพาไปด้วยความปั่นป่วนของเวลาและอวกาศ หลงเนียนปิงก็ยุ่งอยู่กับถังซานในคณะกรรมการอาณาจักรเทพ และเป็นความจริงที่เขาไม่ได้ทำอาหารให้พวกเธอเป็นเวลานาน หลงเนียนปิงผิดปกติมากในวันนี้ แม้ว่าภายนอกเขาจะดูเหมือนเดิม แต่เฟิงหนูก็รู้ว่าต้องมีอะไรเกิดขึ้น เหนียนปิง เฟิงหนูพูดเบาๆ หลงเหนียนปิงมองเธอด้วยสายตาลึกล้ำ เขาพูดขึ้นว่าวันนี้ข้าแค่ต้องการทำอาหารให้เจ้าหนึ่งวัน แต่ข้าไม่ได้เตรียมส่วนผสมที่ดีไว้มากมาย เมาเมากินช้าๆ แล้วข้าจะทำอาหารที่เจ้าชอบให้ในภายหลัง ยุนหยิน ข้าจะทำอาหารให้เจ้าด้วย วันนี้ข้าจะแสดงฝีมือของข้า ข้าเพิ่งศึกษารสชาติมันดีขึ้นกว่าเดิม เออใช่ และข้าได้เตรียมหม้อไฟเผ็ดพิเศษ น้ำส้มสายชูขาว ใช้สำหรับจุ่ม เจ้าต้องไม่เคยลอง น้ำส้มสายชูขาว อร่อยมาก เมื่อทานคู่กับหม้อไฟรสเด็ด โอเคโอเค งั้นข้าจะชวนพี่สาวมากินด้วย ข้าจะไปเดี๋ยวนี้ เมาเมาหันหลังกลับและวิ่งหนีไปในขณะที่กำลังแทะบาร์บีคิวอยู่ เหนียนปิง เฟิงหนูกระซิบอีกครั้ง เจ้าอยากกินอะไรไหม หลงเหนียนปิง ถามเฟิงหนูด้วยรอยยิ้ม เฟิงหนูกอดเขาด้วยแขนที่อ้าออก ไม่มองมีดทำครัวเจ็ดเล่มบนโต๊ะ ข้าไม่อยากกินอะไร ข้าแค่กังวลนิดหน่อยครั้งนี้ อันตรายมากไหม หลงเหนียนปิงพูดเบาๆว่า เป็นไปได้ยังไง เจ้าไม่มั่นใจในตัวสามีของเจ้างั้นเหรอ แต่ทว่าข้าก็เป็นพ่อครัวเวทมนต์เหมือนกัน เฟิงหนูกล่าวว่า ถ้าเจ้ามีความมั่นใจจริงๆ เจ้าจะไม่ได้ตั้งใจสงบนิ่ง อย่าปิดบังมันจากข้า โอเค ข้ารู้ว่ามีบางสิ่งที่เจ้าต้องทำ ข้าแค่หวังว่าเจ้าจะนึกถึงเราไว้ในใจสำหรับเรา ต้องไม่มีอุบัติเหตุใดๆเกิดขึ้นกับเจ้า เจ้าคือเสาหลักของครอบครัว และเป็นสวรรค์ของทั้งครอบครัว ในที่สุดดวงตาของหลงเหนียนปิงก็แสดงความเปลี่ยนแปลงบางอย่าง เขาถอนหายใจเบาๆและกอดเฟิงหนูแน่น มีดทำครัวเจ็ดเล่มบนโต๊ะข้างหน้าเขาฉายแสงที่แตกต่างกัน เหมือนกับการขึ้นและลงของเขาในขณะนี้ ข้าเคยเป็นเทพเจ้าแห่งอารมณ์ แต่ข้าก็ยังควบคุมตัวเองไม่ได้ ข้าขอโทษเฟิงหนูที่ทำให้เจ้ากังวล เฟิงหนูส่ายหัวเบาๆ เราเป็นสามีภรรยากัน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราควรแบ่งปันร่วมกัน อย่าแบกรับความกดดันมากเกินไปเช่นนั้น พวกเราทุกคนจะรู้สึกเป็นทุกข์ หลงเหนียนปิงยิ้มเล็กน้อย และรูปผมยาวของเธอจริงๆแล้ว มันไม่อันตรายอย่างที่เจ้าคิด แต่ถ้าเราพ่ายแพ้ครั้งนี้ เราอาจสูญเสียตัวเอง หรือแม้แต่อยู่ในความเมตตาของผู้อื่น และเราอาจจะไม่มีวันเป็นอิสระ รู้ไหมสิ่งที่ข้าชอบที่สุดคืออิสระ เดิมทีข้าต้องการพาเจ้าท่องไปในจักรวาล และสัมผัสความลึกลับและความงามของจักรวาล นั่นเป็นเหตุผลที่ข้าส่งต่อตำแหน่งเทพแห่งอารมณ์ให้กับหยูเฮาดังนั้นหลายอย่างเกิดขึ้นตอนนี้เราทำได้เพียงแค่ทำให้ดีที่สุดเพื่อเจ้าและเพื่ออิสรภาพ ข้าเป็นพ่อครัวและสิ่งที่ข้าเกลียดที่สุดคือการต่อสู้เป็นเวลานานแล้วที่ข้าใช้มีดเจ็ดเล่มนี้ทำครัวแต่คราวนี้ข้าต้องใช้มันในการต่อสู้ที่บ้านเจ้าต้องปลอบใจทุกคนจะไม่มีอันตรายถึงชีวิตแน่นอนแต่คราวนี้ข้าจะพยายามให้ดีที่สุดยังไงก็ต้องไม่แพ้และเราต้องเป็นฝ่ายเริ่มก่อนด้วยวิธีนี้เท่านั้นเราจะเป็นอิสระเมื่อการต่อสู้สิ้นสุดลงชะตากรรมของข้าขึ้นอยู่กับข้าข้าชอบประโยคนี้ตอนที่ข้ายังเด็กมากไม่ต้องกังวลไม่ว่ายังไงข้าจะช่วยถังซานและเราจะเอาชนะสิ่งนี้ฝ่าฟันไปด้วยกันในขณะนี้ร่างเพรียวบางหลายคนมาจากที่ไม่ไกลนักและเมาเมายังคงกำยำและเดินนำหน้า หลงเนียนปิงมองไปที่พวกเขาดวงตาเต็มด้วยความอ่อนโยนด้านหลังเมาเมาคืออดีตเทพธิดาแห่งชีวิตกาโยและเทพธิดาแห่งความตายเทียนเซียงซึ่งเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดและยืนอยู่บนจุดสูงสุดของโลกดั้งเดิมของเขาถัดจากกาโยและเทียนเซียงคือหลัวโร่รู้จักกันในชื่อธิดาปัญญาในมือของหลัวโร่หลงเน้นปิงต้องทนทุกข์ทรมานอย่างมากแต่สุดท้ายพวกเขาก็ยังต้องมาอยู่ด้วยกันจากนั้นมีพี่สาวของเฟิงหนูก็คือหลานเฉินเรื่องราวที่เธอและหลงเน้นปิงอยู่ด้วยกันเป็นเรื่องที่อัศจรรย์เช่นกันจากจุดเริ่มต้นของการเผชิญหน้ากันพวกเขามารวมกันในภายหลัง คนสุดท้ายคือมู่จิงและหลงหลิง พวกเขาทั้งสองมีเรื่องราวที่ยอดเยี่ยมกับหลงเหนียนปิง พวกเขามีบุคลิกที่แตกต่างกันแต่พวกเขาทั้งหมดก็น่าทึ่งที่สุดในโลก กาโยเดินไปที่ด้านข้างของหลงเหนียนปิงพูดด้วยรอยยิ้มว่า ข้ารู้เรื่องนี้แล้วไม่ต้องกังวลเรื่องการต่อสู้เราจะดูแลเจ้าที่บ้าน เทียนเซียงพยักหน้าและพูดด้วยรอยยิ้มว่าอย่ากังวล เมื่อพี่สาวของเราอยู่ใกล้ๆจะไม่มีใครรังแกเจ้าได้แต่ทว่าถ้าเจ้าแพ้เจ้าต้องทำอาหารให้เราทุกวันเมื่อเจ้ากลับมา หลงเหนียนปิงหัวเราะและพูดว่าตกลงเทพธิดาน้อยของข้าหลัวโร่มาที่ด้านข้างของหลงเหนียนปิงและส่งใบไม้ให้เขานี่คือวิธีรับมือบางอย่างที่ข้าคิดไว้ข้าหวังว่ามันจะช่วยเจ้าได้ ธิดาแห่งปัญญา จากดวงตาที่อ่อนล้าของเธอหลงเนียนปิง สามารถบอกได้ว่าเธอต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการตอบโต้เหล่านี้ ด้วยนิสัยของหลัวโร่ ถ้าเธอไม่แน่ใจ เธอคงไม่ยอมใช้ใบไผ่ตอบโต้ เมาเมามองดูพี่สาวที่อยู่รอบๆอย่างว่างเปล่า เจ้าเป็นอะไรไป สามีจะทำอะไร หลงเน้นปิงรูปหัวของเธอได้พูดว่าไม่มีอะไร ข้าแค่จะไปเล่น เออใช่ สามี เร็วเข้าทำอาหารกัน พวกเราหิวแล้ว นานแล้วที่ไม่ได้กินฝีมือเจ้า หลงเน้นปิงหัวเราะไม่มีปัญหา ข้าจะเป็นพ่อครัวของพวกเจ้าในวันนี้ และข้าจะทำให้แน่ใจว่าพวกเจ้าจะเพลิดเพลินกับมื้ออาหารของพวกเจ้า มาเถิดเทพธิดาแห่งน้ำแข็งและหิมะ ขณะที่เขาพูดเขาโบกมือขวา แสงสีฟ้าสว่างวาบ อากาศโดยรอบเย็นลงทันที มีดสีน้ำเงินเรียวยาวลอยขึ้นและหมอกน้ำแข็งจางๆก็กระจายออกไป หมอกน้ำแข็งปรากฏขึ้นและแม้แต่ลมหายใจของหลงเนียนปิงเอง ก็หนาวสั่น มีดทำครัวเจ็ดเล่มของหลงเนียนปิงติดตัวเขามาตั้งแต่ต้น และมีดเฉินลู่เป็นมีดเล่มแรก มีดทำครัวทั้งเจ็ดนี้ล้วนเป็นสิ่งประดิษฐ์สุดยอด มีดบินขึ้นและบินวนอยู่ข้างหน้าหลงเหนียนปิง เสียงคำรามของเทพเจ้าไฟ มีดเจิ้งหยาง แสงสีแดงกระพริบ และลมหายใจในเวลานี้ก็เหมือนกับบาร์บีคิวครั้งก่อน มีดเจิ้งหยาง มีใบมีดที่กว้างกว่าและใบมีดที่สั้นกว่า แต่เต็มไปด้วยการสัมผัสที่ดี มีดเจิ้งหยาง ที่ลุกเป็นไฟนั้นตรงกันข้ามกับมีดเล่มแรกที่หนาวเย็นอย่างสิ้นเชิง การฝึกฝนในช่วงต้นของหลงเหนียนปิง มุ่งเน้นไปที่น้ำแข็งและไฟ และเปลี่ยนคุณสมบัติอื่นๆ ดังนั้นมีดวิเศษทั้งสองนี้จึงเป็นอาวุธหลักของเขา เสียงกระซิบแห่งสายลมเสรีภาพ แสงของมีดสีน้ำเงินอมเขียววูบวาบ และสายลมก็พัดมาพร้อมกันแสงนั้นพร่างพราว พอๆกับแสงสีแดงและสีน้ำเงิน ท่วงทำนองของการปลุกโรค มีดอายุวัฒนะ ลมหายใจหนักๆระเบิดออกมา และมีดอายุวัฒนะสีเหลืองเข้มก็ลอยมาทางมัน ไฟได้ให้กำเนิดดิน และหยุดลงข้างๆมีดเจิ้งหยาง ริวหมางที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา รูปหกเหลี่ยมสว่างวาบ และปรากฏถัดจากมีดเล่มก่อนๆในลักษณะเคลื่อนที่เร็ว และใบมีดก็ส่องแสงสีเงิน ในบรรดามีดที่ยอดเยี่ยมทั้งเจ็ดเล่ม มันมีคุณลักษณะของความว่างเปล่า รุ่งอรุณที่ทะลุทะลวงสวรรค์และโลก แสงสีทองเจิดจ้าส่องลงมาบนท้องฟ้าพร้อมกับลมหายใจที่สดใส และหยุดอย่างเงียบๆข้างๆมีดก่อนหน้านี้ คำสาปแห่งนรกชั่วนิรันดร์ ความมืดมิดปรากฏขึ้นในชั่วพริบตา และทุกอย่างก็หยุดนิ่งไปชั่วขณะ มีมีดทำครัวเจ็ดเล่ม และมีดวิเศษเจ็ดเล่ม และมีดทั้งเจ็ดเล่ม วางเรียงรายอยู่หน้าหลงเหนียนปิง ที่แปลกยิ่งกว่าคือบนโต๊ะ ส่วนผสมที่หลงเหนียนปิงเตรียมมาก่อนอยู่ตรงหน้ามีดเจ็ดเล่ม ดูเหมือนว่าจะกระโดดด้วยความเต้นดีใจอย่างสม่ำเสมอ หลงเน้นปิงหัวเราะและตะโกนเสียงดัง ปรมาจารย์ทำอาหารรสเลิศทุกประเภท และปรุงอาหารรสเลิศในเตาอบเดียวกัน ใบมีดทั้งเจ็ดของพ่อครัววิเศษมีความเฉลียวฉลาดในตัวเอง และพวกเขาทุ่มเทให้กับการทำอาหารที่อร่อย ภรรยา อาหารอร่อยอยู่ที่นี่ ในพริบตาน้ำแข็งและไฟมาจากแหล่งเดียวกัน ใบมีดทั้งเจ็ดกำลังโบยบินและอาหารอันโอชะถูกนำเสนอทีละอย่าง นี่คือพ่อครัวมหัศจรรย์น้ำแข็งและไฟ เขาจะเป็นพ่อครัวที่ดีที่สุดตลอดไป หลังจากถอดชุดเกราะสีทองแล้ว รัศมีของเร่ยเซียงก็สูญเสียความเย่อหยิ่งนั้น และกลายเป็นคนอ่อนโยนมาก แม้แต่ราชาเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่อีกห้าคน ที่อยู่ในวงแหวนเทพเจ้าที่เงียบสงบก่อนหน้านี้ ก็ยังไม่เคยเห็นเทพเจ้าแห่งความพิโรธเช่นนี้มาก่อน เขาดูเหมือนชายหนุ่มที่สูงและอ่อนโยน ความเย่อหยิ่งของเขาจะปรากฏต่อหน้าศัตรูเท่านั้น เมื่อกลับบ้านและกลับสู่อาณาจักรเทพ ทุกอย่างจะแตกต่างออกไป อาณาจักรเทพเจ้าผู้พิโรธดูเหมือนจะว่างเปล่าเล็กน้อย แต่ในอดีตไม่ใช่แบบนี้ เขายังคงจำได้อย่างชัดเจนถึงการต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่ในตอนนั้น การปะทะกันในวินาทีสุดท้ายและเขา คือผู้ที่นำพาอาณาจักรแห่งเทพไปสู่ชัยชนะ แต่ทว่าด้วยความปั่นป่วนของเวลาและอวกาศ ทุกสิ่งก็เปลี่ยนไป เพื่อที่จะต้านทานความปั่นป่วนของเวลาและอวกาศ เขาเฝ้าดูเหล่าทวยเทพทีละคน รวมพลังของตัวเองเข้ากับอาณาจักรแห่งเทพเจ้าอย่างสมบูรณ์ แม้ว่าเขาจะต้องละทิ้งเหล่าทวยเทพก็ตาม ในเวลานั้นความขุ่นเคืองของเขาที่มีต่อเทพเจ้าบางองค์ ได้หายไปนานแล้ว เมื่อทุกคนมีเป้าหมายร่วมกันในการปกป้องอาณาจักรแห่งเทพเจ้า อย่างอื่นๆก็มีความสำคัญน้อยลงในท้ายที่สุด มีเทพที่ยังคงหลงเหลืออยู่น้อยมากในอาณาจักรแห่งเทพ ในเวลานั้นเองที่เขากลายเป็นราชาแห่งเทพเจ้าองค์ใหม่ เพราะเขาคือผู้ที่มีแนวโน้มมากที่สุด ที่จะเป็นผู้นำในการกลับมาของอาณาจักรแห่งเทพเจ้า ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา อาณาจักรแห่งเทพที่เขาอยู่ก็ถูกเปลี่ยนชื่อ เป็นอาณาจักรเทพเจ้าแห่งความพิโรธตามเขา ในบรรดาเทพที่หลงเหลืออยู่ มีเทพผู้แข็งแกร่งไม่มากนัก แต่พวกเขาล้วนเคยประสบกับหายนะดังนั้น พวกเขาจึงรวมเป็นหนึ่งเดียว สำหรับพวกเขา เร่ยเซียงพยายามอย่างเต็มที่ เพื่อรักษาและปกป้องอาณาจักรแห่งเทพ และทำให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง ภายใต้การหล่อเลี้ยงของอาณาจักรเทพนี้ ในที่สุด ชุดเกราะเทพพิโรธของเขาก็กลายเป็นอาวุธระดับสุดยอด ซึ่งทำให้เขาสามารถยืนอยู่ในตำแหน่งที่สูงขึ้น ท่ามกลางราชาเทพผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหก แม้ว่าวงแหวนแห่งเทพจะได้รับการดูแลร่วมกันโดยราชาแห่งเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหก แต่พวกเขาก็ยังไม่ชัดเจนอย่างสมบูรณ์ เกี่ยวกับสถานการณ์ในอาณาจักรเทพเจ้าอื่นๆ เช่นเดียวกับที่เร่ยเซียง ไม่เคยบอกให้คนอื่นรู้ว่าอาณาจักรแห่งพระเจ้าพิโรธนั้นทรุดโทรมกว่าที่คนอื่นจินตนาการไว้มาก ทุกอย่างแทบจะได้รับการสนับสนุนจากเขาเพียงคนเดียว และความรับผิดชอบบนบ่าของเขาก็หนักมาก รอยยิ้มปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเร่ยเซียง และเร่ยเซียงก็เอื้อมมือไปคว้าอากาศทันใดนั้น ร่างหนึ่งถูกเขาคว้าจากอากาศ และเขาก็กอดคนคนนั้นไว้ในอ้อมแขนของเขา โมเย่ เจ้าทำตัวแปลกอีกแล้วนะ ด้วยผมสีดำ รูปร่างสมส่วนใบหน้าที่สวยงาม และจิตใจที่ชั่วร้ายเธอคนนี้คือโมเย่ โมเย่ เป็นภรรยาของเร่ยเซียง และเธอเคยเป็นเจ้าหญิงแห่งเมืองปีศาจ และมีสายเลือดบริสุทธิ์ของทูตตกสวรรค์ โมเย่หัวเราะคิกคัก ข้าตลกมากนักเหรอ มันทำให้เจ้าประหลาดใจงั้นเหรอ เร่ยเซียงยิ้มและพูดว่า ฮ่าฮ่า นี่เป็นเรื่องน่าประหลาดใจที่ดี โมเย่กล่าวด้วยรอยยิ้มว่า ดูเหมือนว่าเจ้าไม่ได้กังวลเกี่ยวกับการต่อสู้ของเทพเจ้าเลย เร่ยเซียงพูดอย่างเฉยเมยว่า ไม่มีอะไรต้องกังวลท้ายที่สุดแล้ว ไม่ว่าใครที่รับผิดชอบสุดท้ายก็จะไม่ใช่ข้าอยู่ดี จริงๆแล้วข้าไม่เคยคิดที่จะควบคุมอะไรเลย ข้าแค่ต้องการเอาอาณาจักรเทพเจ้าออกไป และด้วยความแข็งแกร่งของข้า ไม่ว่าใครจะเป็นผู้นำข้าก็ยังคงเป็นแกนนำของเทพเจ้าเหล่านี้ แม้แต่เทพองค์ใหม่ดังนั้น ข้าจึงไม่เคยกังวล แต่ข้าจะไม่มีวันยอมแพ้ ขอเพียงทำให้ดีที่สุดเท่านั้น โมเย่กล่าวว่า เจ้าลองคิดดูให้ดี เร่ยเซียงถอนหายใจพูดขึ้นว่า ยิ่งเรื่องนี้ได้รับการแก้ไขเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้น อาณาจักรพระเจ้าโต้หลัวใหม่นั้น แข็งแกร่งมาก ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีจริงๆ เทพสมุทรนั้น ยังมีสิ่งประดิษฐ์ที่ยอดเยี่ยม และความแข็งแกร่งของเขาก็ไม่ได้อ่อนแอ ผ่านการสื่อสารจากจิตสำนึกทางจิตวิญญาณของเรา ทุกคนสามารถรู้สึกได้ว่าเทพสมุทรนั้นไม่ได้เป็นเทพเจ้าธรรมดา เขาคล้ายกับหลงกงเว่ยมากดังนั้น ข้าจึงไม่ค่อยกังวลเกี่ยวกับเขาจริงๆ สิ่งที่ข้ากังวลคือการกระทำขั้นสุดท้าย แม้ว่าการคำนวณจะมีความแม่นยำมาก แต่หลังจากหลุมดำ ไม่มีใครสามารถบอกได้ว่าตรงกลางจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรดังนั้น ยิ่งแก้ไขได้เร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้น โมเย่พยักหน้าใช่ การมาถึงของอาณาจักรเทพเจ้าโต้หลัว อย่างน้อยก็ทำให้โอกาสในการประสบความสำเร็จสูงขึ้น เร่ยเซียงกล่าวว่าข้าก็หวังเช่นนั้น ผ่านการต่อสู้ของเหล่าทวยเทพ เป็นเวลาที่ดีที่จะเห็นว่าอาณาจักรพระเจ้าโต้หลัวแข็งแกร่งเพียงใด ข้าสงสัยว่าทำไมถังซานถึงมีความมั่นใจที่จะสามารถต่อสู้กับอาณาจักรเทพทั้งหกได้ แม้ว่าอาณาจักรเทพของเขาจะแข็งแกร่งมาก แต่ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะต้านทานหกอาณาจักรเทพผู้ยิ่งใหญ่ของเรา ในระดับของเรา การสนับสนุนจากศูนย์กลางของอาณาจักรเทพที่อยู่เบื้องหลังเรานั้นสำคัญมาก ข้าไม่คิดว่าเขาจะมีโอกาส อย่าประมาทในขณะนี้ แสงและเงาสองดวงลงมาจากท้องฟ้า และปรากฏข้างๆเร่ยเซียงและโม่เย่ คนที่พูดเป็นผู้หญิงที่สง่างามที่มีผมยาวสีม่วง ชื่อของเธอคือซือหยาน อีกคนชื่อซือเซีย เมื่อเทียบกับซือหยานแล้ว เธอดูอ่อนโยนและสวยกว่า เธอยืนอยู่ข้างหลังน้องสาวของเธอ และมองไปที่เร่ยเซียงด้วยรอยยิ้ม ซือหยานกล่าวว่า เนื่องจากคนที่เสนอว่าหนึ่งต่อหกดูมั่นใจมาก เราควรจะระมัดระวังในการจัดการกับเขา แต่ไม่ว่าอย่างไรเจ้าต้องปกป้องตัวเองก่อน เล่ยเซียงกล่าวว่าอย่ากังวล ในแง่ของการป้องกัน ข้าควรจะแข็งแกร่งที่สุดในบรรดาทั้งหมด ในแง่ของการต่อสู้ ข้าไม่เคยโน้มน้าวใจใคร ดังนั้น ข้าไม่กังวลเลย ข้าจะไม่แพ้ ซือหยานพยักหน้าและพูดว่าแน่นอน เราเชื่อในตัวเจ้า เจ้าไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเด็กๆ พวกเขาสบายดีทุกคน พี่สาวไป ดูแลเขา เราจะรอข่าวดีของเจ้าที่บ้าน ดวงตาของเร่ยเซียงเป็นประกาย และเขาถอนหายใจพูดขึ้นว่า พี่ชายไทย เสียสละตัวเองในช่วงสุดท้าย ช่วยอาณาจักรแห่งพระเจ้า และมอบตำแหน่งราชาแห่งเทพเจ้าให้กับข้า ไม่ว่ายังไง ข้าจะเอาอาณาจักรเทพเจ้ากลับคืนไป ท่านพ่อ หายไปไหนไม่รู้ เขาอยู่ไหน โมเย่กล่าวว่าถ้าเราเดาไม่ผิด ท่านพ่อน่าจะเป็นราชาเทพของดาวเทพสักดวง มันจะดีมากถ้าท่านพ่อมาช่วยเรา เมื่อเวลาและอวกาศมาปั่นป่วนมิฉะนั้น เราจะไม่ถูกฆ่าหรือบาดเจ็บ โศกนาฏกรรมเช่นนี้ อาณาจักรเทพเจ้าเกือบจะล่มสลาย
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ